เสือหมอบ
อืม
สีขาวจาว่าเนี่ยจะสีจะออกสว่างสว่างนะ ก็มีสีดำก็มีนะจริงๆเนี่ยทางนู้นก็สีดำ
เขาก็มีเทรนด์เออแล้วแต่ชอบ
ใช่อันนี้สีสว่างสว่าง เนี่ย เราเข้ามา นี่ก็เฟรมคาร์บอนนะเนี่ย คาร์บอน
คาร์บอนนะส่วนใหญ่เนาะ
ใช่ ชาวบ้านจะเป็นเฟรมคาร์บอน บางรีดบางมาก
เออเดี๋ยวนี้ก็ทำสวยนะจาว่าเขาก็ทำสวย
ใช่ใช่จาว่าทำสวย
ก็มีทางเลือกอะเนาะเออ
ราคาราคาโอเค ราคาไม่แพงจ้ะ
เป็นทางเลือก
ราคาไม่เหมือนอย่างยี่ห้อของยุโรปเนี่ย ว่าไปเป็นแสนเลย
ใช่ ก็ คือเริ่มต้นเนาะใช้ถ้าแบบว่าเออ มีมีตังระดับหนึ่งก็ใช้ก่อน
แต่คนใช้เยอะนะยี่ห้อเนี่ย
แล้วก็ค่อยๆขยับขยายไป
แต่ว่าใช้ได้เลยนะเนี่ย
ฮะ
แต่ว่ารถแต่ว่ารถของเราเลย ตัวนี้เป็นหนึ่งจุดห้า สิบเอ็ด speed
แต่จ้ามองไม่เห็น
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดใช้นับเอา
อ๋อ สิบเอ็ดใช่นับเอาใช่ไหมนับนับเขาเรียกว่านับขั้น
เดี๋ยวนี้สูงสุดก็สิบเอ็ด speed แล้วหนึ่งศูนย์ห้าก็เป็นสิบเอ็ด speed แล้วเหรอเนี่ย
สิบเอ็ด speed นะรู้สึกเออใช่เขาบอกว่าสิบเอ็ด
เพราะว่าอุนเตก้า ลูนาเอทก็สิบเอ็ดหมดละ แต่ว่า
อันนี้ไซส์เขาทำไง
จะเป็นคล้ายๆกับระบบคนละแบบไง
อืม
อย่างดูราเอทจะเป็นมีระบบไฟฟ้าด้วยนะเกียร์ไฟฟ้า
อ่าใช่
มีทางใส่ด้วย นี่ก็ทำเว้าสวยนะ เนี่ยนะคันนี้เท่าไหร่ ติดราคาไว้ว่า
อันนี้มีราคาค่ะ
หนึ่งศูนย์ห้าคุณใช้เป็น เป็นหนึ่งศูนย์ห้า วงล้อก็สวยนะ ของแคปติว่า เนี่ย ล้อก็เป็นเบาแล้ว เรียงเรียงกันดี
อะไรอะใจแอนอ๋อนี่เป็นป้ายโฆษณาใจแอน
ใจแอนเขามีผ่อนใจแอนมีผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์
<laughs> มีผ่อนด้วย อ๋อเหรอสูงสุดสิบเดือนอ๋อ
ใช่ใช่ แต่ถ้าของผู้หญิงจะเป็นลิฟต์
อ๋อของผู้หญิง
ผู้หญิงจะเป็นเมื่อกี้ก็มีคันหนึ่งรถลิฟต์ โอ้โหนี้สวย
ตอนนี้มันจะมีรถรุ่นของปีสองพันยี่สิบเอ็ดเข้ามาแล้วนะ
อ่ะ
รถของรุ่นปีสองพันยี่สิบเอ็ดเข้ามา
ใช่ใช่
ก็จะมีหลายๆรุ่นที่เป็นรุ่นใหม่เข้ามาใช่ใช่
อ๋อเริ่มเข้ามาแล้วใช่ไหม สองพันยี่สิบเอ็ด
<coughs> อืม คือเป็นร้านที่ใหญ่มากเลยนะ
ใช่ใช่รถเยอะมาก
VS Bike ก็เข้าไปดูใน Facebook เขามี Facebook แล้วก็ เว็บไซต์ VS Bike มีตั้งสองสาขาเลยนะเนี่ย
ฮะ
มีสองสาขาเลยนะ
เอออีกสาขาหนึงอยู่ไหน
อีกสาขาหนึ่งอยู่ตรงอ่าวัดลาดประดุกก็คือถนนที่ บางใหญ่สุพรรณบุรีอ่ะที่จะไปบางบัวทองสุพรรณ
อ๋อก็อยู่นนนนทบุรีเหมือนกัน
อ่าที่จะไปทางสุพรรณบุรี
โอ้ยอย่างนี้วันวันหลังต้องไปเยี่ยมชม พาพาไปชมนะ
อยู่ที่ปั๊มบางจาก
อันนี้สาขาใหญ่ใช่ไหม
อันนี้เป็นสาขาใหญ่ใช่
เช็คเช็คเริ่มเด้งแล้ว ไม่ทันแล้วมันมันก็มันก็ไม่ไหวมันก็หนีอ่ะ